ถ้าใครรับไม้เนื้อเยื่อมาแล้วคุณจรัญมีวิธีการ ทำยังไงให้มันอยู่รอด สวัสดีครับก็ขอต้อนรับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่อง PuikaaE Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่สวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาเยี่ยมชมสวนคุณจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ ก็จะมีทั้ง กล้วยแดงอินโดกล้วยด่างแล้วก็บอลด่างนะครับ คลิปนี้เราก็เลยจะมาถามคุณจรัญนะครับว่า ระหว่าง ไม้เนื้อเยื่อแล้วก็ ไม้หน่อเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็การดูแลเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม สำหรับ กล้วยแดงอินโดนะครับ แล้วก็ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างหน่อของกล้วยแดงนะครับ กับเนื้อเยื่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมคือการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็สองนะครับใบนะครับใบเขาก็จะแตกต่าง นะครับ ใบนะครับ ใบของกล้วยแดงอินโดนะครับ อันนี้นะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อนะครับ ผมต้นนี้เป็นเนื้อเยื่อนะครับ
อ๋อฝั่งตัวนี้เป็นเนื้อเยื่อใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นไม้หน่อนะครับ
ฝั่งนี้เป็นไม้หน่อ
ค วามแตกต่างก็คือ ลายนะครับลายเขาแล้วก็ ความแข็งแรงของลำต้นนะครับ การเจริญเติบโตเขาจะช้านะครับของ
ของเนื้อเยื่อใช่ไหมครับ
เนื้อเยื่อใช่ครับการเจริญเติบโตเขาจะช้าครับผม
ครับ
นี่นะครับคืออย่างนี้นะครับเขาจะเล็กนะครับ
อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นคน ซื้อมาแล้วก็ให้คุณจรัญทดลองก็คืออยากลองดูว่า
ใช่ครับ
คุณจรัญจะสามารถเพาะไม้เนื้อเยื่อได้ไหมนะครับนั่นเองนะครับ
ครับผม อันนี้ก็คือชำแล้วนะครับ คือชำรอรากเดินนะครับ ผมก็ประมาณ อันนี้ก็เอาออกจากขวดวุ้นนะครับ
ขวดวุ้น
ครับขวดวุ้นประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์แล้วนะครับ ผม
น่าจะประมาณ ผมเอารับมาวันที่น่าจะต้นเดือนเมษานะครับต้นเดือนเมษาอันนี้ก็เกือบ1
ใช่ครับ
เดือนแล้วนะครับ
ใช่ครับประมาณเกือบเดือนนะครับ คือนี่นะครับก็คือเขาจะ ช้านะครับ เขาจะขึ้นช้ามากนะครับ แล้วก็รากเขาก็ยังไม่ได้เดินดีนะครับ ผมแต่ว่า ต้นนี้นะครับสองตัวนี้ก็คือรอดแล้วนะครับ ส่วน การเจริญเติบโตเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าโตมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม
อันนี้อายุกี่เดือนนะครับ
อันนี้นะครับประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ผมต้นนี้นะครับ
7 ถึง 8 เดือนแล้ว
7-8 เดือนนะครับ
ไม้หน่อเนี่ยครับกี่เดือน
ไม้หน่อนะครับ ผมเพิ่งขุดชำประมาณ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะครับ แต่ว่า
แล้วถ้ามือใหม่จะ เลือกเลี้ยงไม้นี่จะเลือกแบบไหนครับไม้หน่อหรือว่าไม้เนื้อเยื่อครับ
ถ้าให้เลือกเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำนะครับ ผมถ้าอยากได้ผลผลิตนะครับทำการตลาดนะครับ ผมขอแนะนำเป็นไม้หน่อนะครับ ผมเพราะว่า
ก็คือสรุปนะครับก็คือเราก็ถ้าจะเลือกเลี้ยงนะครับ ก็แนะนำให้เป็นไม้หน่อดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้จะพอยากนิดนึง
ครับ ยากครับ
ถ้าใครรับไม้เนื้อเยื่อมาแล้วคุณจรัญมีวิธีการ ทำยังไงให้มันอยู่รอดครับอันดับแรก
อันดับแรกนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับผมถ้าเราแกะออกจากขวดเขานะครับขวดที่เขาชำมานะครับผม ผมแนะนำนะครับให้ใส่น้ำยานะครับฆ่าเชื้อก่อนนะครับเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกับน้ำนะครับผมแล้วก็เอาไม้นะครับเอาไม้เนื้อเยื่อเรานะครับที่อยู่ในขวดนะครับเอาไปแช่ในน้ำนะครับล้างวุ้นเขาออกให้หมดนะครับแล้วก็ เอา จากนั้นนะครับก็เอาน้ำยานะครับน้ำยาเร่งรากนะครับB1 นะครับน้ำยาเร่งราก B1 แล้วก็ แช่ใน ขุยมะพร้าวนะครับแช่ในขุยมะพร้าวเราแล้วก็มูลไส้เดือนสำหรับที่เราจะชำนะครับเราก็แช่ไว้ปุ๊บ จากนั้นเราก็เอาล้างวุ้นนะครับล้างวุ้นเสร็จเราก็มาชำเลยครับมาชำแล้วก็เอาเข้าตู้อบอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ๋อก็เท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้หินเพอร์ไลท์หรือว่าอะไรแบบเขาก็ได้นะครับอันนี้ใช้แค่
ขุยมะพร้าวกับมูลไส้เดือน
ขุยมะพร้าวกับมูลไส้เดือนก็โตเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
ครับ
เห็นได้ว่าโตเหมือนกัน
ทำไมถึงใช้มูลไส้เดือนผสมกับขุยมะพร้าว ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีแต่ขุยมะพร้าวนะครับ มูล กล้วยนะครับก็จะดูดกินแต่น้ำเลี้ยงนะครับไม่มีแร่ธาตุนะครับแต่ผมก็คือเอามูลไส้เดือนนะครับผมใส่มูลไส้เดือนเพื่อที่จะ
ให้มันมี
ให้กล้วยเขานะครับดูดกินแร่ธาตุจากมูลไส้เดือนนะครับ
อ๋อครับก็คือมันมีปุ๋ยในตัว
ใช่ใช่ครับ
ครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากใครชอบ
ครับผม
หรือว่าสนใจไม้ด่างหรือว่ากล้วยด่างหรือว่าบอลด่างเดี๋ยว
ครับผม
ปุ้ยเองจะมาเจาะรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับว่า บอลด่างแต่ละชนิดที่สวนคุณจรัญนะครับมี
ครับผม
มากมายหลายชนิดให้เลือกนะครับถ้าใครสนใจก็จะสั่งซื้อก็ติดต่อที่คุณจรัญพันไม้ด่างนะครับ
ครับผมยินดีเลยครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์แล้วก็ เพจการติดต่อของคุณจรัญให้ ในคลิปนะครับ
ครับผม
สำหรับ PuikaaE Story ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเราจะมาอัปเดตความรู้แล้วก็วิธีการดูแลไม้ด่างครบครันที่สวนคุณจรัญพันไม้ด่างให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ